วีดัตสวัสดีครับ วันนี้จะพากันไปเก็บดักแด้ อยู่หน้าหนองยานางครับวันนี้วันนี้สิไปกับเท้าสาวต่างศาสตร์เฮา มิสเตอร์เดฟ โอเค ไปเร็ว bye bye go ไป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  อันไหนมันจะสุด เท่าชีวิตอีสานบ้านนาเรานะครับผม วันนี้ ขบวนคาราวานออกหาดักแด้
พูดเสียงดังๆหน่อยครับ
ยังละมึงโน่
ทางเดิมที่เราไป
ต่อนกเขา
ตอนนกเขาเราก็แซมพะเนียดกันนะครับ
คือตอนนี้ เราไปดูแล้วต้นหนึ่งมันไม่มี
นกมันกินหมดแล้วนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะม้วนให้
ท่านผู้ชม เห็นผีเสื้อไหมครับ โอ้โหลงมาอันตรายเลย ระวังนะพี่ เดี๋ยว มามา
ใส่ดูนี่ ฮะ
มีแต่ตัวหนอนครับ
อื่นไหม พี่เดมันกำลังแคน
เอามานี่ก็
ไหนขอเบิ้งหน่อยครับ
เดี๋ยว
ใส่มันมีตัวตัวอย่างวะ
เอาเอาถือไว้ถือไว้มันขึ้นเป็นที่เลย
ภาษานอนซื่อๆล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาดูดิดูดิ
มาเบิ้งหน่อยนะ กะ
อ๋อตรงเฮียมาแล้วตรงเฮียเด่นกำลังแคน
ขอเบิ่งนอนนะ
โอ้ย
ขอเบิ่งนอนนะ
นี่นี่มันกำลังแคนลูกแขก
ใส่
มันเป็นใยแล้วแม่
อุ้ยขอเบิ่ง
เอาพ่อ
เก็บ
นอนนะ
ตัวอ่อนตัวอ่อนมันน่ะนะ
แมน
อยู่ใส่วะ
อุ้ยมันติดเสื้อ
โมแมนนี่แม่
นอนนอนนอนน่ารัก
เอา
อุ้ย อุ้ย
เอาเอากันเด่นกำลังเป็นใยไปนี่บ่อื่นเขาได้กินเลยนี่
กูสิเดี๋ยวเอามานี่
นี่เด้กำลังเป็นใยแม่ ไออีดมาเอาแม่มาพี่แม่
เห็นไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ย ตกใจหมด
เบ้ย
ใช่ ตัดไปตองเมื่อเท่านั้นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สอง
พยายามไปเลยพ่อ
โอ้ยมีดบ่เอามานำให้ล่ะ
นอนอะไรมันโดดได้ไหมมันโดดมันดิ้นสักคนเลย
เสือหอยแล้วล่ะ
ใส่นี่มันหอยต้องแต่งต้องแต่งไหม
หยานแห้งอ่ะ
ลาดกัน
ขอเบิ่งแน่โอ้ย
มาไหมสอบ
อยู่บ้องนี่
มิวมิวมิวมานี่มิว
ใส่ขา
กระสอบครับ
ไอ้กาไอ้กัน
มิว
อะไร
ดูสิ
นี่กันเลยนะคะอ่ะนี่
นี่ครับคือหนอนผีเสื้อ อันนี้มันก็สิซักใยออกมานะครับเด้อ
ไปไป
มันก็จะซักใยออกมาแหละมันเป็นอัน ตัวอ่อนเขียวๆหอยต้องแต่งต้องแต่งไหมครับ ชาวบ้านนำมาพากันนำมารับประทาน คือดักแด้เขาเอิ้นหรือหนอนผีเสื้อประมาณนี้ ว่าเป็นอันตรายครับหนอนพวกนี้มันเป็นผีเสื้อที่บิน นี่แหละครับนี่ นี่นี่คือ อ่าอย่างผมกับว่าท่านได้ชำนาญหรอกครับ คนอีสานแต่แถวบ้านเฮาคงคงจะรู้จักกันดีนะครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับ คงจะรู้จักกันดีเนาะ
เดี๋ยวเราไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหม
นี่ก็
มันเบลอพ่อ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นบ่เห็นบ่
นี่ครับ เพื่อนๆก็ลองไปเบิ่งวงจรชีวิตได้นะครับใน YouTube วงจรชีวิตของผีนอนผีเสื้อ
อืม วงจรชีวิตของนอนผีเสื้อเนาะ
ไง
เด็ด take photo
เดี๋ยวมีเสียงลุงน้ำ อยู่
แล้วเราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ มิว
โอ้ย
ว่า
ระวังเหยียบ
เราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้มันเป็นตัวอ่อน ไอ้พวกนี้ นกจะชอบมากิน
ผมก็ไม่รู้เออ
อันคือว่ามีอันหอยต้องแตงต้องแตงวะ
พี่พี่อยู่ตาราง
แม่จ้าน้องพี่ก็มีนี่
ไป อ่ะปิดแล้ว
ตายอยู่พี่
เอาถ่ายยาวๆไปเลยพ่อ
ไม่เอาแล้ว ตัดยาก
ขอบังนอนนะ อือไปเดี๋ยวเฮ้ย
แถวพุ่นสิบ่หลายบ่
เอาไปให้
แค่นี้ญาติ
เอาเลย
เก็บเก็บได้กี่ตัวแล้วพี่
ยังไม่ได้เลย
อ้าวนี่นี่นี่ มันจะว่าตีนผู้นะ เออ
นิ้ว
จับ อุ้ยมึงที่ตายแล้วอ่ะ
ลงไปลงไปข้างล่างเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่า ตะขบครับตะขบผลไม้ป่า นกมักกินครับพวกนี้ คนก็สามารถกินได้ลองเบิ่งครับ
กินแล้วร้องอูอูด้วย
หมูหมูเด็กๆชอบครับ นี่นี่นี่
นี่นี่ดูดูดูผีเสื้อดูดูผีเสื้อ บินไปแล้ว
เอาอย่างมาพวกกระสอบน้อยๆนี่มัน ใส่ได้หลาย เนี่ยมันไต่กูนี่นี่
พี่พี่อยู่ไหนพี่ ไป
เอาไปลูก เอาไปทำไม
มิวสิกพัก
ในผีเสื้อ นี่นี่ผีเสื้อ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  มันจะดูดน้ำหวานครับ อุ้ยตกใจหมดสะดุ้ง
ต้นยัง
ได้พ่อหวยกินมักก้า
มาหลายแขกนี่ เต็มมือนึง
มิวมิวมิว
มันแม่นี่
อะไรอะไร
เขานี่
อร่อยไหม
นี่ยุงยุงกัดแล้วสิเอา <laughs> มดมดมด ไปเด็บเด็บมด
หมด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 
ปัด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 
เอ็นเอ็น
ตัวนี้ให้กระดานแคน
ปัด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 
อันนี้ยังไม่น้อยอยู่นี่นี่
อุ้ย ย้ายที่ใหม่กัน อู้ไม่ไม่ โอ้ยใบไม้ใบไม้
ดูฝูงวัวนะครับ นี่แหละครับแต่แถวบ้านเราครับ มีชาวบ้านอาศัยอยู่ด้วยครับ ดูภูเขาสิครับ มันย้อนแสงว่ะ
ถึงที่หมายหรือยังพ่อ
ถึงแล้ว
อุ้ยมีสองตัว อันนั้นก็สีดำ
อ้าวหมาเมินเฉยเลย
ได้เห็นหมาน้อง
นี่มาอย่างน้อยคือหลายแต่น้อนี่
หมาน้องค่ะ
มาเมื่อวานนี่คือว่าเห็น
วัวครับ
ไปเลี้ยงบ่ว่า
ดักแด้อยู่ทางไหนมี
แน่
เออ
วัวกันนี่
นั่นดิ
สองตัว สองอันน่ะ สอง
อุ้ยอุ้ย
มะม่วง
ท่านครับ
โอ้วันนี้สงสัย จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่มี เดี๋ยว เขาสิไปที่หมายอีกที่หมายหนึ่ง เขาจะว่ามันมีดักแด้ จำพวกนี้หลายครับ เดี๋ยวลองไปกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็พาไปเบิ้ง เอ่อ อะไรดี ไม่รู้แหละ หายไปเรื่อย
ถือกล้องถ่ายอีหยังได้เยอะนี่ พูดถ่ายเอาป้าอ้อยพุ่น พูดเอาภูเขา
พากันมาถ่ายคลิปวิดีโอดักแด้
เอามันบ่มีแล้วแม่มันตกจากตะกร้า
บ่มีทั้งนี้ นักแด้
บ่มีข้าวนมหมด
แม่นมาแต่ใส่สนั่นนั่น
เอ๊ะ บ่มีบ่เนี่ย
ๆไหนขอดูหน่อย มีไหมพี่
ยายสวัสดิ์เก่าลงมาเด้อเว้ย
มีนู่นดูนู่น
เบิ่งนะ นี่ไง ไปยังวัน
ยังก็ อยู่ทางตีนผู้ที่เราทางวัดมาเลยนะไกลๆมีแต่แม่มัน
มึงเมาเมาน่ะ นี่เมียเด้อ
มาตัดกันนะครับ
ความพักกัน ความพักกันมาเก็บ ไหลวิ่ง
เฮ้ย ตื่นเบิด
ตื่นนะ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เก็บหันแม่นี่
คอกหัวนี่ คอกหัวเก่านี่
นี่กูจะไปใส่มือ
ไว้กกเดียวนะอยู่หั่น
ไปครับไปเบิ่งเพิ่นว่า อยู่ใกล้ๆกกมักตูมมักตูมกามักตูม เพิ่นว่าอยู่แถวๆนี่แหละครับ ทางลงน่าจะแม่นน่าจะแม่นหม่องนี้แหละครับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดินเร็วจัง
อ่า โอ้ยบรรยากาศ ทิวเขาบ้านเฮานะครับเด้อ นี่ก็ อนาคตภายภาคหน้าคงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ หรือว่า สร้างรีสอร์ทอหยังไปประมาณนี้ก็ก็ยังได้ครับ มาแถวนี้ล่ะ
ถ้ามันเป็นที่ท่องเที่ยวจริงขอให้มันเป็นจริงเถอะพ่อ
เดี๋ยวเรามาตามหาดักแด้กันอีกว่ามันจะมีบ่
ในถุงมีแต่ หนอนครับ
นี่นี่นี่เพิ่นว่ามึงแถวๆนี้ละ
มีดักแด้ ไม่เห็นเลยอะ
เอ๊ะมันจะอยู่ในกกขี้เหล็ก ไม่เห็นมีเลย no have ปิดไปหรือยัง อุ้ยบัวบัว
ไหนไหนบัวบัวบัววิสวยดูท่านผู้ชมครับ ดูครับ บัวครับดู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  สวยมากครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย ดอกบัวประเทศไทยเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ โอ้ย
โอ้สงสัยพวกนั้นจะกลับแล้วมั้ง เอาสต็อปก่อน
ไป ไปเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับไม่มีที่หมาย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงแล้วนะครับ
แต่งต้องแต่งวะ
อะไรนะพ่อ
ถ่ายยัง
ไปแล้ว
นี่คือประชาเก่านะครับ ประชาเก่าตอนนี้ถนนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไอ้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 
โอ้ยขี้ต้มขี้ต้ม
วันนี้คาราวานล่าดักแด้มากันมาเยอะครับวันนี้มาหลายดีครับวันนี้ เบิ่งข้างหลังนี่มาหลายบ่ กี่มิติ
รู้สึกยังไงได้มาภูเขาครับ
สนุกมากค่ะ
ชัดเจนเลย นี่ครับเจ้าของคลิปช่องนักล่าสายอีสาน ตัวจริงเสียงจริงอ่ะ ตัวจริงเสียงจริงนี่แหละคือคุณมิวสิก
นี่ครับแมงบ้องครับ
โน่นๆข้างบนนั่นด้วยเห็นไหมโน่น
ไม่เห็นเลย
โน่นโน่นตัวนั้นน่ะ
ให้แล้วให้แล้วมันเล็ก นี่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 
ดักแด้
ดูน้องดักแด้สิครับ ดูน้อนดูน้อนครับ
นี่ไงอีกตัวนึงอีกตัวนึงลูกมิวมิว
ดูน้อนน้อนครับ
ชิดเมกชิดเมก
สายพันธุ์เอเชีย โอ้
ว่าตาย นี่น่ะ
ขอดูหน่อยครับ
นี่น่ะจะเด็บไม่กลัวเหรอ
ดูนี่ดูนี่นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเยอะ
โอ้ยเอาต้นนี้ต้นเดียวพอแล้วพี่แขก
โคตรเยอะโคตรเยอะครับดูดูครับ
ดูดิมิวมิวดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ดูดูมันต่อยกันข้างบน
มันต่อยกันครับมันต่อยกันมวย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 
มันต่อยกันอ่ะ อ่ะ
เอ้ามวยมวยยกเลิกไปแล้วแม่ นี่ดูดูอุ้ยโคตรเยอะเลยครับ
กลัวไหม
คล่องตัวมากเลยพ่อ
ไอ้ไอ้
อือครับ
ถ่ายคลิปตอนไหน
เฮ้ย
กลัวเลย
ไม่เอา
ถ่ายใกล้ๆสิ
น้องกลัว
ขยับออกมาเวลาถ่าย ให้มันเห็นถ่ายออกไปไกลๆด้วย
เอาไหมลูก
อืม
คิดตันคิดตัน
นี่ไงอยู่ข้างบนกัน
คิดตันนี่
พี่ตาดูตะแขก
ดูน้องเล็ก
โอ้ยจะไปจับไอ้
พี่น้องก็กลัว
คิดตันเอามา ไม่มีลูกไม่มี
คิดตัน เอาแม่ไหมเฮ้ยกลัวกลัวนิ้วกลัวนิ้ว
หลายหลายต้นนี่
มาครับตัดไปที่ปูแม่เพียกันนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับดูดูดู
ปุ้ย
หลายตัวมากครับท่านผู้ชม
มีหลายแฮะ
หลายบ่
เฮ้ย
กลัวไหม
ไม่กลัว พี่ถ่ายวิดีโอไปลงไหนเหรอ
พี่ถ่ายน้องมิวก็ มาไอ้นี่รถกับพี่ก็ได้ อ่ะข้องมาเอาไปครับพี่หลายเท่
นี่ครับมันกำลังจะกินใบไม้นะครับน้องหนอนน้อย
หลายเท่
โอ้ยมันไม่โฟกัส
ว่าพายจะกล้าเก็บ
ดูดูดู
ได้ไหมแขกพี่พี่พี่
จากอยู่ไส
พี่พี่ พุ่นพุ่นพุ่น
ซ้ำโตนี่ บ่มันยังบ่ใหญ่
นี่ได้แขกอะไรตัวหนึ่ง
ยังบ่
วันนี้เป็น
โตคุณลายพวกย้อนเพิ่นสิเห็นหมองอัน
ฤดูของหนอนดักแด้ใช่ไหมพ่อ
ค่อยเก็บมาที่แรกแม่น
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ เขาจะเก็บมากินกัน
มาคิ้วเดี๋ยวย่างค
ยางเบิ้งรถ
พี่กล้าจับไหม
อันนี้ก็ใกล้แล้วนี่นี่ นี่ผมบ่ย่านอยู่ในกระสอบ
สีเหลือง
ใช่ในกระสอบ
มันออกไป อืมใส่มันมา
เดี๋ยวจับอยู่คอคิ้วนี่
เต็มถุงเลย
บอ
อ่ะไป
นี่นะครับเต็มถุงเลยครับ
ยังไงนะพี่
แต่แม่มัน
เนี่ยครับ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เห็นดักแด้เลยครับ เรายังไม่ถึงภูแม่เพีย เอ้ยหรือถึงแล้ว พ่อพ่อพ่อเราถึงภูแม่เพียหรือยัง นู่นครับภูแม่เพียภูภูแม่เพียอยู่ตรงนู่นครับ นู่นครับ เห็นไหมครับอยู่บนภูเขานู่นครับ ใครเป็นชาวนาไร่เดียวก็ ก็ จะรู้จักทางอยู่